หนึ่งสองห้าหนึ่งสองสี่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสองหนึ่งสองหนึ่ง
อ่าขั้นสองแบบไหนแบบไหน
หนึ่งสอง
อ่าใช่เอาเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
หนึ่งสองสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสี่หนึ่งสองห้าหนึ่งสองหกหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองแปดหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองห้าหนึ่งสองสี่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสองหนึ่งสองหนึ่ง
อ่าสุดท้ายนะสุดท้าย
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสี่ หนึ่งสองห้าหนึ่งสองหก หนึ่ง
คาบที่แล้วเราได้เรียนอะไรกันบ้างทั้งที่ทั้งที่คนที่มาเรียนและคนที่ไม่มาเรียนนะช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
โยนแชร์บอล
อ่าโยนแชร์บอลการรับส่งนั่นเอง มีทั้งหมดกี่แบบ
สามแบบ
สามแบบอะไรบ้าง
ระหว่างโอบ
แบบไหน อ่าระหว่างอกอ่ะระดับอกเนาะอ่ามีอะไรอีก
เหนือศีรษะ
เหนือศีรษะเหนือศีรษะอะไร ระดับขั้นแรกเลยอะไร
กระโดนกระ
กระดอนพื้นใช่ทั้งหมดมีสามระดับเนาะขั้นแรกคือกระดอนพื้นสอง สองเป็นระดับอกเนาะส่วนสามคือระดับเหนือศีรษะ อ่า วันนั้นวันนั้นมีใครมีใครรู้สึกว่าตัวเองทำได้ไม่ดีบ้างหรือตัวเองทำไม่ได้
อ๋อผมไม่ได้มา
มีไหมมีไหม ฮะ ทำไมทำไมเพราะอะไรถึงทำไม่ได้
โยนเลย
เพื่อนแรงเยอะไงเพื่อนแรงเยอะ
เขาเป็นผู้หญิงแข็งแกร่งครับขนาดอยู่บนห้องเขายังยกเก้าอี้เปลี่ยนไปมาเลยครับ
เขาอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้
ว่าผู้ชาย
เราเล่นเราเล่นมามา เดี๋ยวคาบนี้ครูก็จะให้ ทบทวนเนาะทั้งสามทักษะเมื่อกี้ที่เราเคยที่เราเคยได้เรียนกันไปทั้งที่เพื่อนที่ยังไม่ได้เพื่อนที่ไม่เคยเรียนแล้วก็พวกเราที่เคยเรียนแล้วเนาะจะได้เข้าใจตรงกันแล้วทำเป็นกันทุกคนเนาะ มาเดี๋ยว
ต้องไล่จับบอลให้ได้
มีใครเล่นเป็นบ้างมีใครเล่นไม่เป็นไหม
เออพี่มีแววอ่ะ
เล่นไม่เป็นเหรอ
เล่นเป็นผมเล่นเป็น
อ่ะคนเดี๋ยวครูครูอธิบายให้ฟังง่ายๆเลย
วันจันทร์
ฮะ
หนูเกลียดกันเป็นลิง
เดี๋ยวครูให้พวกเราแล้วก็ครูสาธิตพร้อมกันเลย
ครู วันจันทร์ที่แล้วก็เล่นแล้วนะ
อ่าเดี๋ยววันนี้เล่นเล่นวงใหญ่เล่นวงใหญ่แล้วครูเข้าไปเล่นด้วย
ครูอีกแล้ว
ครูเป็นคนที่อยู่
เกลียดครูอ่ะ
อะไรนะ
กาฬสินธุ์
เออกาฬสินธุ์
พอพอครูเข้ามาโรงเรียนไม่ให้หนูนับบอลไม่ได้แค่ลูกเดียวอ่ะ
คุณคุณต้องอ่อนให้นักเรียน
ครู
ฮะ
ต้องไปอยู่เขามากเราต้องเป็นลิงทั้งหมด
มีเก้าคนอยากได้ลิงหนึ่งคนหรือสองคน
สอง
สองนะ เราจะมาหาลิงแบบไหนดี
ลิงหนึ่งคนพอลิงแบบพญาวานอนนะคะ
ฮะ
ลิงบาพญาวานอนลิงบาบูลิงบาบู
เราหรือเปล่าเราหรือเปล่า กูจะมาหาลิงแบบ อะไรดี แบบไหน
ลิงบาบูนะลิงแบบบ้าๆบอๆค่ะที่เขารับบอลไม่ค่อยถนัดอะค่ะครู
เดี๋ยวครูขอให้ครูจะหาลิงแบบเดิมดีกว่าครูจะมีลูกบอลให้สองลูก
ว่าช้าเลย หน้าแกเหมือนอาจารย์มากเลยนะหน้าแกเหมือนอาจารย์มาก
ตลอดไป
ครูมีลูกบอลให้สองลูกนะ ถ้าฟังฟังฟังนั่งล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 ง
ใส่แมสใส่แมส ใส่แมส
มีลูกบอลให้สองลูกถ้าครูเป่านกหวีดครั้งแรกให้ส่งบอลไปเรื่อยๆส่งวนไปวนมา แล้วครูเป่าหยุดเมื่อไหร่บอลอยู่ที่ใครคนนั้นเป็นลิงนะโอเคเปล่า
ได้โอเคค่ะ
โอเคนะ
โอเคค่ะ
มานั่งนั่งนั่งให้ดีให้ดี
อีกแล้ว
อ่าถือถือบอลถือบอลถือบอลลิงสองนะรอบนี้ลิงสองพอมีเก้าคนเนาะ
ส่งมาข้างหลังเดี๋ยวหันหน้ามา
ครูครูจะไม่ดูด้วยว่าครูเป่าอยู่ว่าตรงไหน
หันหน้ามา ไม่พยายามกูก็ต้องส่งมาให้แคมมี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมยังพร้อมยัง
ไม่ใช่ไม่ใช่
มาเลยมาเลย
เอามาให้เราเอาเอามาสิเอามาสิเอา อะไรอะอะไรอะ ก็ส่ง
เดี๋ยวเร็วรีบส่งรีบส่งเร็ว
เออไปเอองั้นแหละงั้นแหละเอองั้นแหละงั้นแหละเออสวย ไอ้ไปให้ตรงโน้นสิไปให้ตรงโน้นทำไมถึงแย่งกู
เป่าหยุดแล้วนะหยุดแล้วนะหยุดแล้วนะ
เฮ้ย
อ่า
สบายจะตายลิงอ่ะ
คลองบอลไม่อยากเป็นลิงนะเนี่ยฮะ
ใช่ นี่นะ
มาลุกเลยลุกเลยลุกเลย
ผมดูว่า
ใครเป็นลิงรู้ตัวนะครับมาเอาบอล
ไปดักไปดักไปดักมันไปดักมัน
เดี๋ยวเป่านะเดี๋ยวพร้อมนะ เริ่มได้
ดักดักเร็ว ใจก่อน ไม่ไม่มันยิงจับมือไม่ได้ไม่ใช่เหรอวะ
ยังได้ยังแต่มือได้เลยยังแต่มือได้เลย
ไม่เอาไม่ได้
เราขึ้นไป
กลัวโดนหน้าหรอวะเราเอง
ไปเข้าตะกร้า
เพราะว่าครูบอกว่าบ้านรวยศัลยกรรมได้
อ่ะแบบไหนบ้าง
กูขอคนถือตะกร้า เนี่ยขอเป็นคน
อ่ะเดี๋ยวครูครูขอคนสาธิตคนหนึ่ง มาลุกขึ้นมาเลย
ไม่กูขอตะกร้า
อ่ะได้ไปยืนไปยืนตะกร้าเลย
งั้นหนูขอ
อยากโยนไหมอยากโยนไหมมาโยนเลยเหรอ
มาหนูมีก็ได้เนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวคุยเล่นเดี๋ยวคุยเล่นคุยสาธิตก่อน
อยากโยนเหมือนกันฮะ
ไปนั่งไปนั่งไปนั่งเร็วๆ นั่งก่อนสลินนั่งดูก่อนเร็ว
ตาหลินไปนั่งเร็ว
ขอโยนไปอยู่ข้างหลังดิอยู่ข้างหลังแกนี่
อ่ะ
แกอย่าลงมานะของเกาหลีฉันไม่หยิบมาให้แกหรอก
อ่ะการที่เราจะเข้าตะกร้านะ แบบไหนถึงถือว่าสมบูรณ์ได้คะแนนนะครับอ่าลองเลยลองเลยอ่าลองโยน
เอ้
อ่า
ย
การโยนเนาะโยนให้บอลอยู่ในตะกร้าถ้าบอลเด้งออกมาจากนอกตะกร้าแสดงว่าไม่ได้คะแนนแต่ถ้าอยู่ในตะกร้าแล้วเพื่อนเทออกมาถือว่าได้คะแนนหนึ่งแต้ม
โอ้โห
โอเคเปล่า